สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เคลียร์ซื้อเสาวรสมา สามสิบห้าบาท ลูกใหญ่มากเลย ได้ตั้งหนึ่งสองสาม สี่ห้าลูก ลูกเบลเลอร์เลย เนี่ย แล้วเคลียร์จะเอามา คลุกน้ำปลาร้าค่ะ เนี่ยก็ผ่าออกมาแล้ว ผ่ามาแล้วแล้วก็เอาเอาข้างในมันออกมา เนี่ยได้ตั้งถ้วยหนึ่ง แล้วเดี๋ยวจะเอาไป ใส่น้ำปลาร้าพริกป่น แล้วก็น้ำตาลนิดนึงตัดรส แล้วก็มากินกัน เนี่ยค่ะ นี่นะคะใส่น้ำปลาร้าพริกป่นน้ำตาล ผงชูรสนิดนึง ทุกอย่างเคล้า คนให้เข้ากัน น้ำลายแตก ชิมค่ะ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เสาวรสคลุกน้ำปลาร้า